ตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภะคะวา
ข้าพเจ้าขอขมาโทษ
ข้าพเจ้าขอขมาโทษ
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ต่อคุณพระพุทธ
ต่อคุณพระพุทธ
ต่อคุณพระธรรม
ต่อคุณพระธรรม
ต่อคุณพระอริยสงฆ์
ต่อคุณพระอริยสงฆ์
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อคุณบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
อาจารย์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ในสถานที่แห่งนี้
ในสถานที่
มีองค์พญาศรีสัตตนาคราชเป็นประธาน
มีพญาศรีสัตตนาคราชเป็นประธาน
ถ้าหากข้าพเจ้า
ถ้าหากข้าพเจ้า
บอกชื่อนามสกุล
นายสุภพล สังขโน
ผิดพลาดพลั้งไป
ผิดพลาดพลั้งไป
ด้วยรู้ก็ดี
ด้วยรู้ก็ดี
ไม่รู้ก็ดี
ไม่รู้
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ขอจงอโหสิ
ขอจงอโหสิ
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ขอสร้างความดี
ขอสร้างความดี
สร้างบารมีของตน
สร้างบารมีของตน
ให้พ้นภัยพาล
ให้พ้นภัยพาล
ให้ลุล่วงบ่วงมาร
ให้ลุล่วงบ่วงมาร
สำเร็จในกิจการ
สำเร็จในกิจการ
เบื้องหน้านี้เทอญ
เบื้องหน้านี้เทอญ
กายกรรม วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
สาธุ อธิษฐาน ที่ได้มารำถวายก่อน แล้วก็มาสวดมนต์ถวาย ที่ได้ปกปักรักษา ที่ได้